ครับผมวันนี้ก็มางานเปิดตัวเรียกว่าเป็นโซนใหม่ของเซ็นทรัลชิดลมครับผมก็เป็นโซนเรียกว่า Lobster
ค่ะ
ต่อฮะ
เอาใหม่ห้า สี่ สาม สองวันนี้ก็มาเรียกว่ามาเป็นงานเปิดตัวเปิดตัวโซนใหม่ของเซ็นทรัลชิดลมครับผมชื่อว่า Lobster เป็นโซนอาหารอยู่ที่ชั้นเจ็ดครับผมก็จริงๆจะมีร้านอาหารแบบเรียกว่าเป็นร้านในตำนานร้านสตรีทฟู้ดดังๆต่างๆมารวมไว้ที่นี่ที่เซ็นทรัลชิดลมชั้นเจ็ดครับผม
อ่ะเห็นเราเดินชิมทุกร้านเลย
ใช่เดินเดินดูทุกร้านเลยแล้วก็จริงๆช่วงนี้ก็จะมีแบบ นอกจากมีโปรโมชั่นต่างๆแล้วก็ยังมีแบบของแถมอะไรนู่นนี่อีกเยอะมากเลยครับผมยังไงก็อยากให้ลองมากันที่เซ็นทรัลชิดลมชั้นเจ็ดโซน Lobster ครับผม
เหมือนเขารวมร้านดังๆที่เราเคยกินกันอยู่แล้วมาไว้ที่จุดเดียว
เออร้านของอร่อย
ใช่คือเป็นร้านที่แบบเรียกว่า แบบไปกินลำบากอะต่อคิวร้านที่ต้องไปต่อคิวร้านที่แบบคนเยอะๆหาที่จอดลำบากร้านดังๆจริงๆส่วนใหญ่เป็นร้านที่แบบหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วแหละครับผมมารวมไว้ที่นี่ที่เดียว
จริงๆเราเคยไปกินร้านพวกนี้มาอย่าง
ไปกินมาหลายร้านแล้วไออาต้างี้เอ่อ ขนมปังปิ้งเยาวราชงี้ตรงเพ้งเป็ดย่างไปกินมาหลายร้านแล้วเหมือนกันวันนี้แบบได้มาเห็นตรงนี้แล้วก็แบบโอ้ยรู้สึกดีใจอ่ะเพราะว่ามันมัน
ที่เดียวครบ
ใช่ที่เดียวครบแล้วมันจบเลยจริงๆที่นี่
ใจกลางเมืองด้วยนะมาง่าย
การันตีรสชาติเหมือนต้นฉบับไหมเล็ก
เมื่อกี้หลายๆร้านเจ้าของมาเองเลยด้วยเขาก็นะ รับประกันครับผมว่า
แต่
เหมือนต้นฉบับแน่นอน
ก็คือเหมือนที่ร้านแน่นอน
ใช่แล้วบางบางร้านเนี่ยมีเมนูที่ที่ร้านต้นฉบับไม่มีด้วยเป็นเมนูพิเศษที่นี่
เอา
อ่า
ด้วยครับผม
อ่าฝากเชิญชวน
อ่ะฝากฝาก
อ่ะฝากแล้วกันค่ะ
ฮะใครที่หิวแล้วมา
ครับผม
ใครเป็นขากิน
กินเลย
สายกินไม่ควรพลาดเด็ดขาดกับโซนใหม่ของเซ็นทรัลชิดลมครับผม Lobster ที่ชั้นเจ็ดเซ็นทรัลชิดลมรวมร้านอาหารในตำนานร้านสตรีทฟู้ดดังๆทั้งหลาย
ค่ะ
ที่นี่ที่เดียวครับผม Lobster ครับ
อ่ะงานจบแล้วค่ะเรื่องความรักค่ะยังไงคะช่วงนี้หวานมากเลย
อะไร
หวานมากเลยค่ะเรื่องความรัก
กับข่าวคราวที่เกิดขึ้น
ครับผม
ความรักกับโบเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเรายังยังใช้คำนั้นไม่ได้หรอกครับผม
ใช้ว่าอะไรดีอ่ะ
ก็จริงๆก็ ก็
นี่นี่เขินนี่เขินนำ
นี่ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมผม คิดไว้ว่าผมจะไม่เขินเพราะว่าพี่ๆคงอยากได้โมเมนต์เขิน
ก็เลยเขินให้
ผม keep cool อยู่ไม่ cool เลยเหรอ
อุ้ยไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเขิน
อ่ะตกลงยังไงตกลงไงจีบ
ตกลงไงครับความรัก
ก็
เขาหรือว่ายังไงหรือว่าแฟนแล้วหรือว่าไง
จริงๆเพิ่งเริ่มเองครับผม
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
เริ่ม
เพิ่งเริ่ม
เริ่มเริ่มเริ่มเป็นแฟนเริ่มจีบเริ่มยังไง
ใช่ ยังใจเย็นสิเราอะ
อ่าเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลยอ่า
ใจเย็น
ก็อย่าเว้นวรรคสิพี่พูดดิ
เราเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มคุยเพิ่งเริ่มจีบกันครับ
อ่า
ไม่งั้นพี่ขอถามแล้วกันมันเกิดมาจากที่ไปถ่ายรายการหรือมันเกิดมาก่อนหน้านั้นที่มันเคยมีข่าว
ถ่ายรายการจริงๆก่อนหน้านั้นนิดหน่อยฮะ
เอ็มวี เอ็ม วี ก่อน
No เอ็ม วี เอ็ม วี เราแค่เหมือนแค่ร่วมงานกันเฉยๆไม่มีอะไรแต่จริงๆ จริงๆแล้วคือ บอกทุกคนตรงนี้ได้ตรงๆเลยครับผมว่าเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มได้แบบ
กี่เดือนแล้ว
เดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเอง
อืม
มันเป็นเวลาที่เหมือนคือเราเรายังเขาเรียกว่าอะไรอะ
ศึกษา
เพิ่งเริ่ม
ศึกษา
ที่จะเรียนรู้ศึกษากัน
อืม
ตรงๆเลยนะแล้วจริงๆแล้วเราเองเห็น เห็นกระแสข่าวเห็นข่าวมามาสักพักหนึ่งแล้วแหละที่แบบมีชื่อผมกับน้องอยู่ในนั้นเนี่ย เราเองก็รู้สึกว่าแบบ อยากให้โฟกัส ที่ผลงานอยากให้โฟกัสที่ความสามารถของน้องก่อนเพราะว่า อย่างที่บอกว่าพวกเราเพิ่งเริ่มฮะ
อืม
เพิ่งเริ่มแล้วก็แบบแต่ว่าคนคนดูอ่ะบางทีเขาแบบ
ไปแล้ว
ไปนำนำเราไปแล้วอ่ะเราเองก็แบบใจเย็นใจเย็นก่อนเพราะว่าเราสองคนเองก็ยังไม่ได้รีบร้อนเหมือนกันครับผมก็
สองเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
เริ่มเราเริ่มคลิกเขาตรงไหนเราเริ่มคลิกตั้งแต่ตอนไหน
อะไร อะไรนะครับ
ตอนที่แบบร่วมทำบุญด้วยกันหรือตอน
ไปคลิกกันยังไง
เอ็ม วี ด้วยกันหรือตอนไหน
หรือตอนทำคลิปที่ไปถ่ายคลิปของเรา
คือจริงๆ ตอนไหนมันคือเอาจริงเล็กอะเป็นคนที่ถ้าเกิดใครที่ดูสัมภาษณ์เล็กอะทุกคนจะรู้ว่าเล็กอะจะเป็นคนจู่ๆไม่ได้ไม่ได้กล้าจีบใครก่อนอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ถามแล้วว่าใครจีบ
ไม่ใช่คือปกติแล้วจะไม่กล้า
อ่า
อ๋อ
จะจะเกิดว่า
ถ้าแบบไม่
เนี่ยสมมติเล็กเจอพี่หวาอยู่ข้างนอกเนี่ยอุ้ยน่ารักจังเลยขอเบอร์หน่อยเนี่ยเราไม่กล้า
เอาให้เลย
เรา เราไม่กล้า
ให้เลยให้โทรศัพท์
แต่แต่เคสนี้แต่เคสนี้
ก็
เคสนี้คือเราจีบเลย
เคสนี้คือแบบ
ก็คือเหมือนเราได้เคยได้ร่วมงานกันมาก่อนเคยได้ทำงานกันมาแล้วก็แบบไปออกรายการมาถ่ายรายการอะไรเงี้ยมันเหมือน
ค่ะ
เหมือน เราเองจู่ๆก็แบบ น่ารักจังเลยอะไรเงี้ย
เออสองเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก็มีความสุขครับผม
แม้กระแสข่าวมันมีผลไหมกระแสข่าวความจิ้นของเราที่เขาแบบคนจับคู่ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
มันแรงเชียร์เป็นเพราะแรงเชียร์หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะความรู้สึกส่วนตัวที่ทำให้เราเริ่มคิดที่จะจีบเขา
คือ จริงๆก็ต้องจริงๆเรา ตอนรายการออกอะเนาะ
อ่า
แล้วแบบ คนมาเชียร์เยอะคนสนับสนุนเยอะถามว่าจริงๆเรา happy ไหมเราดีใจไหมเราดีใจนะแต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่ อย่างที่บอกอะเราเพิ่งเริ่มเองแล้วมันเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาเราเองก็แบบ อยากค่อยๆไปกันด้วยช่วงเวลาด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างเราเองก็เป็นห่วงทั้ง ด้วยคือเล็กอะก็แบบนี่ก็สามสิบสองอะเนาะก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยเราเองก็เวลาเราจะทำอะไรเราคิดจะทำอะไรเราจะพูดอะไรเนี่ยเราเองก็พยายามคิดให้รอบคอบไม่ให้มันต้องมีผลกระทบไปถึงตัวน้องตัวงานของน้องตัวคนรอบข้างของน้องรวมถึงตัวเราเองด้วยอะ เราเองก็แบบถ้าเกิดว่ามันไม่มั่นใจเราเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่ณวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า
มั่นใจ
เราค่อนข้างมั่นใจในความรู้สึกของของเราเองแล้วอะ เราก็ยินดีที่จะพูดครับ
แล้วอย่างในส่วนตัวของเล็กกันเล็กไม่ ตั้งแต่เออโสดมานานแล้วมาอยู่ดีอยากเปิดใจอ่ะ
เราไม่เคยปิดใจเราเราแบบถามว่าโสดมานานมันก็ใช่นะแต่ว่า แต่ว่า นั่นแหละเรา น้องน่ารักมาก
น่ารักมากโอ้ยน่ารักมาก
โบเขาสวยถูกใจตรงไหน
คือเรา เออเรา
น่ารักน่ารัก น่ารัก
สไตล์เขามาคลิกใจเราตรงไหนอะเล็ก
คือ เออเรา
ไหนบอกไม่เขินไง
มันไม่เขินไม่ได้แล้วไหมอะฮะ
เออ
เหงื่อไหลแล้ว
เธอหน้า
หน้าแดง
ว่า
แดง
หมดแล้วเนี่ย
เราข้างรัก
หูแดงหมดแล้วเนี่ย
อะไร
หูแดงหมดแล้วเนี่ย
อะไรนะถามอะไรนะ
เออเขาสวยถูกใจตรง
เขาน่ารักยังไง
อ่า
ไหน
เขาน่ารักยังไง
สไตล์เขาว่ามามาคลิกใจเราตรงไหนเขาน่ารักยังไง
เออ
คือน้องเขาก็ เอ่อถ้าใครที่ติดตามผลงานน้องติดตามน้องมาตลอดจะรู้ว่าน้องเขาน่ารักอยู่แล้วน้องเขาแบบเป็นคนตลกเป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนแบบตรงๆแมนๆอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ happy อ่ะ
คือชอบผู้หญิงตลก
คือเราไม่มีสเปคเราไม่รู้ว่าเราชอบผู้หญิงไงเราแต่ว่าเรารู้ว่า โอเคเราอยู่กับเขาเราคุยกับเขาแล้วเรามีความสุขแค่นั้นเอง
ครบเครื่อง
ข้างรักเลยนะข้างนะ
เออมันอืมเราน่าอืมนั่นแหละ
เล็กที่ที่คุยคุยมาแนวโน้มเป็นไงบ้างอ่ะที่
ไปไม่เป็นแล้ว
อะไรนะครับ
คุยกับเขาว่าแนวโน้มเป็นไงบ้าง
อย่างที่บอกว่าเพิ่งเริ่มครับผมแนวโน้มเนี่ยเราก็ต้องจริงๆเรียกว่าเรื่องนี้มันเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลายาวๆเนาะในการในการเรียนรู้กันในการศึกษากันนะแต่ว่า อย่างน้อยก็คือเราเพิ่งเริ่มนะตอนเนี้ยเรา เรา happy เล็กมีความสุขครับผม
แต่พอมันข่าวออกไปหลายคนบอกว่าเป็นคู่ที่เคมีเข้ากันแล้วเหมาะสมกันมากเพราะทั้งคู่ก็ตลกทั้งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกอย่างนั้นมั้ย
ก็ จริงๆผมก็ตามน้องไม่ค่อยทันในบางมุกอะไรเงี้ยน้องเขาแบบล้ำมากอ่ะอืมแล้วก็ ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกคือ เอาเป็นว่าเล็กเล็กมีความสุขมากกันที่ได้คุยกับน้อง
แต่เล็กได้ดูสัมภาษณ์ล่าสุดของเขาไหมที่เขาสัมภาษณ์คู่กับเจมส์จีแล้วเขาโค้งออกมา
อ๋อครับ
เออเขา
เป็นยังไงบ้าง
เออน้องก็น่าจะทำงานเยอะ น่าทำงานเยอะ
เออ ไม่ใช่แบบเขามีเราอยู่ในใจอยู่แล้วเหรอ
คุณดูมา
<laughs>
ร้องไห้อยู่นะในใจอ่ะ
ครับ
ครับขึ้นเลยไหม
ได้คุยได้คุยกันไหมคะเออ
ก็ก็รู้แค่ว่าวันนี้ออกงานตอนเย็นเราใกล้ๆกันเฉย
อ่า
ได้คุยกันไหมว่าเอ้ยจะตอบยังไงอะไรดี
ๆคือจริงๆไม่ไม่ได้ ไม่ได้ต้องคุยกันเลยว่าจะตอบอะไรยังไงเพราะว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราเป็นทั้งคู่สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจะพูดทั้งคู่มันคือ มันคือความรู้สึกจริงๆของเรามันคือ เราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้มีอะไรปิดบังเราไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นการออกมาเจอพี่ๆเนี่ยออกมาตอบคำถามอะไรต่างๆมันไม่ ไม่ต้องคุยอะไรกันนะมันเราก็ตอบอย่างที่เราเป็นแค่นั้นเอง
เรียกว่าตอนนี้อเล็กไม่โสดแล้ว
อะไรนะครับ
ไม่โสดแล้วป่ะ
ไม่โสดแล้ว
ไม่อยากโสดแล้วครับ
เออ
ไม่อยากโสดก็เลยอยากมีคู่ก็เลยจีบ
โอ้ย สิ
แสดงว่าจากนี้ไปใน YouTube เราก็จะแบบมีเพื่อนไปกินด้วยแล้ว
นี่นักข่าวหรือโจรเนี่ยจี้จังเลย
อันนี้เป็นรายการคู่เลยไหมเปลี่ยนเป็นรายการ
เอออะไรกัน
เออ
ไม่หรอกฮะคือคือจริงคือจริงตอนแรกที่จะชวนน้องมาออกรายการคิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่า
คู่นะ
ไอ้ที่
เราเอง
ไอ้ที่จะชวนน่ะคือวิธีการจีบของเราหรือเปล่าที่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันเนี้ยคือหนึ่งคือเล็กอะลำบากใจเหมือนกันในการที่จะชวนน้องมาออกอะเพราะว่าเราไม่อยากให้คนมองว่าแบบเฮ้ยแบบเล่นกระแสเล่นกับกระแสเพราะว่าเล็กทำรายการมา สองปีอ่ะเราแบบเน้นที่คอนเทนต์ของเราพาไปกินทำอาหารอะไรจริงๆอะไรเงี้ยฮะ พอมาพอแบบ คนมาคอมเมนต์เยอะมากจริงๆว่าแบบเอาน้องโบมาออกหน่อยอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
อ่ะ ลองดูวะ
เออ
ลองดูซิว่าเป็นไง
แต่
แล้วมันก็ต้องขอบคุณแฟนๆน้องขอบคุณตัวน้องที่มาออกให้ขอบคุณแฟนๆผมที่ดูรายการขอบคุณแฟนๆรายการทั้งขาจรขาประจำครับผมก็
แต่
คนดูเยอะมาก
แสดงว่ารายการเราเป็นรายการเปิดตัว
ไม่เปิดตัวคือ ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนั้นเลยฮะเราแค่รู้สึกว่าเออน้องอ่ะเขาเป็นคนที่ สนุกอยู่แล้วตลกอยู่แล้ว
อ่ะ
เอามาออกเวลาถ้าเกิดว่าได้มา พูดคุยกันในรายการมันน่าจะมีแบบ สีสันดีเป็นสีสันให้รายการได้ดีมาก
อย่างนี้เพื่อนๆในกลุ่มว่ายังไงบ้าง
ตอน
อืม
พี่เกดพี่บอยอย่างเงี้ย
เริ่ม เริ่มมีแฟนกันหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ก็คือตีคู่กับพี่บอยหรือเปล่า
ใช่
เออ
จีบหญิงมาพร้อมกัน
เอากลุ่มเราเนี่ยและเกตบอยเนี่ย ดูแบบขายออกเนาะ
ด้วยอายุอนาเนี่ยมันควรจะขายออกได้ตั้งนานแล้วแต่ละคน
อ้าว
พี่พี่พี่บอยเอาจริงๆเล็กเล็กติดตรงนี้นิดนึงฮะเพราะว่าพี่เกตกับพี่บอยเนี่ยเขาสามสิบเจ็ดแล้ว
อ่า
พี่เกตเขาสามสิบหกแล้วอะไรเงี้ย
ตัวเลขแม่นมาก
เรารู้สึกว่าเอาเล็กไปรวมกับพวกเขาไม่ได้
เออ
คนละเจนกันมาคนละเจน
คนละเจน
เออ
มันคนละเจนคนละพศ
เออแล้วแซวแซวพี่บอยมาสำหรับเราอ่ะถ้าเขาแซวมาเราแซวกลับมา
มันเป็นเรื่องที่เรียกว่า เราต้องทำสัญญาสงบศึกกัน
อ๋อ
อืม
สถานะตอนนี้คืออะไรสถานะคืออะไรคะ
ก็เรียกว่าสถานะ happy ครับผมกำมันแต่ จริงๆตอนนี้เล็กต้องขอทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ ใครที่ดูข่าวแล้วหรือว่าพาดหัวข่าวออกไปยังไงก็ตามใครที่ดูแล้วก็ ค่อยๆครับผมใจเย็นๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเองสองคนก็ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรเหมือนกันแค่เป็นช่วงเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มศึกษากันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานและความสามารถต่างๆของน้องก่อนอโยธยามหาละรวยสองธันวาคมนี้ครับผม
ว้า
โฆษณาให้ด้วย
เพราะเราไม่มีผลงาน
โปรโมทให้แล้วเดิม
ต่อไปใช้ต่อไป
เล่นเล่นเหรอฮะเล่นเหรอฮะเล่นกันเล่นเหรอฮะ
ไม่เล่นเราไม่มีผลงานให้ฝากไงเอาเกมเกม
อ๋อก็เลยฝากผลงานน้อง
อาหารของเล็กครับผมกับเอ่อเกมปรารถนาปีหน้าครับผม
เล่นต่อไปการใช้ชีวิตจะลำบากมากขึ้นไหมคนเริ่มโฟกัสคู่เราแล้วว่าเราจะไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เล็กมันกดดันไหมกับกระแสข่าวอ่ะ
ก็ไม่ไม่เล็กเองตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นคนไปไหนมาไหนหรือว่า มีอะไรอย่างงี้เล็กเป็นคนไม่เคยปิดอยู่แล้วครับผมก็ น้องเขาก็เป็นคนที่ธรรมชาติมากด้วยแหละไปไหนมาไหน เราก็จะเอาจริงๆเอ่อเหมือนเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนไปหาน้องเนี่ยเราก็จะขอแม่ เอ่อเวลาจะพาน้องไปไหนก็จะขออนุญาตคุณแม่เขาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ ไม่มีอะไรต้องปิดบังด้วย
จริงๆพอมีข่าวเชียร์เยอะอย่างเงี้ยมันกดดันเหรอมะ
ใช่จริงๆมันคือ มันเป็นความกดดันอะเพราะอย่างที่เล็กบอกว่า หนึ่งคือเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มจริงๆนะฮะสองคือ เอ่อต่อไปนี้เนี่ยเวลาสมมติว่าเราอย่างที่บอกมันต้องใช้เวลาถ้าเกิดว่า ผ่านเวลาไปแล้วมันแบบไม่ได้ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคาดหวังขึ้นมา เหมือนอย่างที่หรืออย่างที่เล็กคาดหวังขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นว่าเรามีข่าวด้วยกันแล้วมันก็จะเป็นมันไม่ใช่เรื่องที่น่ารักสำหรับ สำหรับนักแสดงอย่างเรา
อ่ะเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
ใช่เพราะฉะนั้นก็อยากขอให้ทุกคนแบบค่อยๆครับผม
แต่เราหูแดงนะคะวันนี้
ใจเย็น แมสมันรัดหรือเปล่า
หน้าก็แดง
เออ
เล็กถ้าทางผู้ใหญ่เจอไหมให้น้องเขาเวลาขอไปนู่นไปนี่แม่
เปลี่ยนเลยอะทำไมเปลี่ยนทางอ่ะ
แม่เขาแม่เขาไปเขียวไหม
ครับ
แม่เขาไปเขียวไหม
คือ
เวลาชวนน้องไปนู่นไปนี่อะไรไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือจริงๆน้องเขาอยู่กับแม่ตลอดอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเวลา เวลาที่เราจะแบบพาอย่างวันที่ไปถ่ายรายการหรือแบบชวนไปกินข้าวเราก็ต้อง บางทีแม่ก็ไปด้วยบางทีก็ขอขอแม่พาไปเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามันอยู่ในสายตาของแม่ด้วยอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ด้วยมันเราเองก็เลยสบายใจที่จะแบบ ออกไปไหนมาไหนครับผม
โอเคพอพอค่ะพอค่ะพอค่ะจบค่ะ
โอเคนะคะเขินไม่เขินจังอ่ะ
จบค่ะเล็กค่ะจบแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับผม
ลอยกระทงไม่เหงาแล้วเนาะ ยินดีด้วยนะ